เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow a Garden กันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาทำผลยักษ์ของต้นที่เรียกได้ว่าเป็นต้น limited แล้วกันนะครับทุกคนก็รู้สึกว่าต้นนี้นะครับ ถ้าเราเนี่ย Ascension ก่อนที่ตัวของ Ascension ตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ผลนี้มานั่นเองนะครับ และผลนี้มีชื่อว่า Mangrove นั่นเองนะครับ มันไม่สามารถหาได้แล้วมั้งหรือว่ามันยังมีวิธีหาอยู่หรือเปล่า อันนี้คือผมไม่แน่ใจเลยจริงๆนะครับ แต่รู้สึกว่า ตอนอัปเดตอีเวนต์อันนี้เนี่ยตอนแรกมาใหม่ๆนะครับเขามีการแจกพืชอันนี้มาให้เรานั่นเองนะครับสำหรับคนที่ Ascension ไปก่อนหน้านั้นนะเนาะอย่างที่ผมบอกไปเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าพืชนี้หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการวิ่งไปปลูกเลยละกันนะครับผมขอเก็บเจ้าเห็ดมาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลายเป็นว่าเห็นเป็นผลใหญ่เลยทันทีนะครับโอเค ปลูกสักตรงนี้โอเคอ่ะรอน้องกบนะครับพ่นให้ดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นครับว่าต้นของมันและผลของมันหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ น้องกบโอเคใกล้พ่นแล้วครับอย่าไปพ่นไกลๆก็พอโอเคพ่นมา เรียกได้ว่าเป็นต้นไม้ยืนต้น รูปร่างหน้าตาแบบ คล้ายๆแบบ ต้นไม้จากป่าชายเลนเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า ชื่อของต้นนี้เนี่ยมันจะแปลมาจากป่าชายเลนด้วยนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ต้นนี้เป็นต้นระดับ Prismatic นั่นเองนะครับและผลของมันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ เก็บมาเลยแล้วกันเนาะ หน้าตามันค่อนข้างแบบ แปลกนิดนึงนะฮะคล้ายๆมะละกอป่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่า น่าเอาไปทำส้มตำเหลือเกินนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองขายดูนะครับว่าราคาของพืชนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับขายไปเลยปั๊บ ราคาดีเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้นะครับน้ำหนักเพียงแค่2กิโลเท่านั้นนะครับราคา 150,000 กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นต้นหนึ่งที่ราคาดีมากแต่ในเรื่องของน้ำหนักนะครับก็ยังคงไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะทำการใส่น้องเห็ดกับตัวของน้องแมวส้มให้หมดเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เห็นว่า ผลของมันเนี่ยใหญ่ได้ขนาดไหนนั่นเองนะครับแน่นอนเนาะสำหรับตัวของแมวส้มมันก็ ตึงอยู่แล้วเนาะเพราะว่าน้องเนี่ยมันไม่ต้องเดินไปไหนนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะทำการวางน้องมาแบบนี้เลยนะครับ โอเค ผมขออนุญาตไปดูร้านค้า ไอ้นี่ก่อนนะครับร้านค้าตรงนู้นนะครับร้านค้าไข่ คือผมอ่ะอยากได้สายจูงนะครับตอนนี้เพราะว่าเห็น มีคนบอกผมมาว่าไอ้สายจูงเนี่ยลองใช้กับตัวของแมวส้มดูแล้ว มันน่าจะใช้งานได้ดีนะครับก็มันยังไม่มาขายเลยนะฮะตั้งแต่คือผมไม่ได้ on AFK ทิ้งไว้ด้วยแหละเพราะว่าคือผมเนี่ยล่าสุดก็ไปเล่นเกมอื่นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไปเล่น map นู้น map นี้เต็มไปหมดนะครับไหนจะ map ของเจนเดลที่ เขามีการสร้างมาใหม่อีกนะครับตัวของแพลนปะทะเบลลอตนั่นแหละ <laughs> โอเคมาทุกคนครับผมจะลง แมวส้มไปก่อนแล้วกันนะครับคือสายจูงมันไม่มาขายสักทีอ่ะเพราะฉะนั้นก็นะ ฟ้า กดมือไปก่อนแล้วกันนะครับ ไป ครับ โอเค น้องไม่มาก็ต้องเก็บน้องกลับเข้าฝักมานะครับแล้วก็มาวางน้องให้ตรงเท่านั้นนะครับมีอยู่แค่วิธีเดียวเท่านั้นนะฮะถ้าเราไม่มีสายจูง โอเค น้องแบบดื้อมากอะทุกคนคือไม่ยอมเดินเลยฮะเห็นไหม ผมก็พยายามแบบวางน้องแบบให้ใกล้ที่สุดแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะอันนี้น่าจะใกล้ที่สุดแล้วนะครับ โอเคอันนี้แจ๋วเลยอันนี้ผมว่าน่าจะแจ๋วนะอ่ะประมาณนี้เนาะเราก็จะได้น้องแมวเนี่ย5วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวของตะแกรงมาไว้เก็บผลมันแล้วกันนะครับเพราะว่าผลมันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับในต้นของมันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผลของมันจะใหญ่ได้ขนาดไหนถ้าเราใส่ตัวที่สามารถทำให้ผลมันใหญ่ขึ้นได้นั่นเองนะครับโอเคมารอดูไปพร้อมๆกันเลยครับโคตรมาโอ้โห เดี๋ยวนะมันทะลุอีกแล้วครับเรียกได้ว่าตอนนี้มีแต่ต้นไม้ที่ทะลุพื้นครับแล้วคือผมก็เป็นคนที่ขี้เกียจแบบทำต้นใหญ่ด้วยไงประเด็นน่ะ <laughs> โอเคอ่ะน้ำหนักที่ทำได้นะครับอยู่ที่ 35.64 กิโล ครับดูความยาวความใหญ่ของมันครับเรียกได้ว่าต้นนี้ไม่ได้ใหญ่นะครับต้นนี้เรียกว่ายาวนะฮะ
Oh my God, what is that?
<laughs> ใหญ่ยาว <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเช็คราคาให้ดูนะครับว่าน้ำหนัก35กิโลเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับขายไปเลยปั๊บ อู้ราคา46ล้านเลยนะครับเรียกได้ว่าราคาก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับ อันเนี้ยเท่าไหร่ปั๊บอันนี้29โลเหรอมีอันไหนที่มันเยอะกว่า35โลหรือเปล่าครับไม่มีเลยฮะตอนนี้โอเคเดี๋ยวผมจะทำการปักสปริงเกอร์ช่วยด้วยแล้วกันนะครับรอบนี้เพราะว่าต้นนี้นะครับมีโอกาสติดเป็นผลยักษ์ถึง 0.25% นั่นเองนะครับก็น้อยแหละ
Okay.
<laughs> แต่เราก็จะปักให้ดูกันไปเลยแล้วกันนะครับว่าน้องเนี่ยสามารถใหญ่ได้มากขนาดไหนนะครับโอเคปักเข้าไปเลยครับ โอเคประมาณนี้เนาะเพราะว่าสปริงเกอร์เมเปิลเนี่ยผมว่าน่าจะใช้การกับต้นนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าต้นนี้มันไม่น่าใช่ต้นที่มาจากอีเวนต์ตรงนู้นเนาะโอเคครับโอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย27โลครับ28โลอันนี้ก็ยัง28โลอยู่และอันนี้ก็ยัง23โลอยู่ครับเรียกได้ว่าตอนนี้สปริงเกอร์ยังไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวเรารอสปริงเกอร์มาทำงานสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับกดมาโอ้ โอ้ทะลุลงไปนู่นเลยครับ น้ำหนักที่ทำได้ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เป็น36โล35โลแล้วก็26โลกับ24โลเรียกได้ว่ายังไม่ใหญ่มากนะครับตอนนี้ก็อาจจะต้องรอทำไปเรื่อยๆก่อนนะฮะว่ามันจะใหญ่ได้ตอนไหนนั่นเองนะสำหรับต้นนี้เนาะ <laughs> มาเราก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับคือต้นระดับ prismatic เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่ามันมีหลายต้นมากๆเลยนะครับโอ้โหอันนี้ใหญ่นะทุกคนอันนี้น่าจะใหญ่มากเก็บมาน้ำหนักเท่าไหร่อู้อันนี้ครับ49กิโลครับดูความยาวของมัน <laughs> โคตรยาวอ่ะโอ้โห นี่แทบจะแบบว่ายาวเท่าเกาะของ Grow a Garden แล้วนะครับทุกคนอีกแค่นิดเดียวนะฮะถ้ามันติดผลยักษ์เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะยาวถึงนะโอเคเก็บมาครับเก็บมา ให้หมดเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำให้มันติดผลยักษ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่มันกลายเป็นผลยักษ์เลยแล้วกันนะครับทุกคนไปกันเลย Nemo Shop ทุกสิ่งที่คุณต้องการใน Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่คลาสต่างๆใน 99 วัน และอาวุธเทพต่างๆใน Hunty Zombie อ๋อและยังมีบริการ gift game pass ใน map ต่างๆด้วยนะ gift ได้ทุก map ที่ gift ได้เลยกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับและตอนนี้ผมก็ได้ทำต้น Mangrove ยักษ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าผลยักษ์ของมันหน้าตาเป็นยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับปั๊บ ทุกคนจะเห็นอะไรที่มันแปลกตาอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับเหมือน เสาหลักเมืองนะ <laughs> ทุกคนดูความยาวมันดิโอ้เรียกได้ว่ามันยาวมากนะครับมันไม่ใหญ่นะแต่ผลนี้มันยาวนั่นเองนะครับทุกคนมันเหมือนแบบ เสาหลักเมืองจริงๆนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะเช็คราคาให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าราคาของผลนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคเช็คไปเลย อันนี้น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าอันอื่นเนี่ยมันเรียกได้ว่าไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นเนาะป่ะ ปั๊บ อ้าวราคานะครับเรียกได้ว่าไม่ได้แย่เลยนะครับราคา865ล้านกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่า อย่างที่ผมบอกไปเลยคือราคาประมาณนี้เนี่ยไม่ได้แย่นะครับแต่ผมมองว่ามันสามารถไปได้ดีกว่านี้ถ้าเกิดว่าเราฟุกๆทำได้แบบ ใหญ่กว่านี้นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเก็บมาให้ดูแล้วกันนะครับว่าน้ำหนักที่ผมทำได้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอเคก็เก็บมาเลยเนาะปั๊บ น้ำหนักที่ผมทำได้อยู่ที่ 53.53 กิโลครับเรียกได้ว่าเป็นน้ำหนักที่ไม่ได้เยอะมากเนาะก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับคือค่าน้ำหนัก standard ของมันเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับการทำผลยักษ์มันก็เลยไม่สามารถใหญ่ยักษ์ได้อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าอันนี้คือติดผลยักษ์แล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูความยักษ์ใหญ่ของมันกันดีกว่านะครับว่ามันยักษ์ใหญ่เพียงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะซูมออกมาให้สุดแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอามันขึ้นมาแล้วครับปั๊บโอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวมันคือพอผมเอาขึ้นมาแล้วมันแหลกอะทุกคน <laughs> อะไรอะอันนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้คือผลอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันถึง ยาวขนาดนี้ครับมันยาวแบบว่าปิด <laughs> มันยาวแบบเต็มเกาะ Grow a Garden เลยนะครับทุกคนดูดิ โอ้ยาวไปถึงสุดนู่นน่ะสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะโอ้โห เป็นผลที่เรียกได้ว่ายาวนะฮะยาวอย่างเดียวไม่ได้ใหญ่นะฮะ <laughs> ก็เนี่ยประมาณว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมาเทียบกับผลที่ผมเนี่ยเคยทำไปหลายๆอันนะครับเรียกได้ว่าอันนั้นน่ะมันยาวมากๆเลยเนาะเนี่ยมันมีหลายอันมากนะที่ผมแบบทำไปแล้วผมก็ยังเก็บมันไว้อยู่นะครับเนี่ยโอ้โหอะไรนะก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับที่ผมทำไปเนี่ยนะ เนี่ยดูดิเต็มไปหมด <laughs> ทำอะไรไปนักก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ไม่เคยขายด้วยไงประเด็นอ่ะ เนี่ยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อ ผลแบบผลยักษ์ผมเต็มตัวไปหมดเลยนะครับแต่จริงๆก็คือไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำไมแมนเด็กยักษ์ผมก็มีนะทุกคนดู นี่ไอตัวนี้คือแบบว่า มีเสียงด้วยนะครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากให้ผมทำผลอะไรยักษ์ก็บอกผมมานะครับคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะก็เดี๋ยวจะทยอยทำให้ดูกันนั่นเองนะครับและสำหรับต้นไหนที่ผมยังไม่มีเนี่ยก็อาจจะยังทำให้ดูไม่ได้นะครับผมแบบ บางทีก็ช่วงนี้รู้สึกว่าเกมมันอัปเดตแล้วผมก็หลับนะครับผมมาไม่ทันตอนอัปเดตนั่นแหละประมาณนั้นนะครับผลใหม่ๆแบบที่เขาแจกในช่วง อัปเดตอะไรอย่างนี้ผมก็เลยไม่มีนั่นเองนะฮะ <laughs> ก็ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย